อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ข้อมือสวยๆนะครับ เป็นข้อมือเจียเป็นทรง สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นลูกบาศก์นะครับ เป็นข้อมือเจียเป็นทรงลูกบาศก์นะครับ เห็นไหมครับ สวยๆเลยครับ ลวดลายตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นตามธรรมชาตินะครับ อาจจะไม่ เป็นสี่เหลี่ยมรูปบาศก์ 100% แต่ก็ดูเป็นสี่เหลี่ยมรูปบาศก์ลูกบาศก์นะครับ มีเนื้อตามธรรมชาตินะครับ บางเนื้อมันต้อง หลีกเลี่ยงเนื้อที่ไม่สวยงามนะครับ มันอาจจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมตรงเป๊ะ 100% แต่ก็ สวยงามครับ เห็นไหมครับ ดูแต่ละเม็ดนะครับ มีลวดลายธรรมชาติที่แตกต่างกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ สี่เหลี่ยม แล้วเนื้อก็สวยด้วยนะครับ ส่องทะลุนะครับ มีลายตามธรรมชาตินะครับ สวยๆเลยนะครับ ผมให้ดูนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เม็ดกลางนะครับ เม็ดกลางไม่ใช่หยกนะครับ บางคนอาจจะถูกหลอกเป็นหยกได้นะครับ แต่เม็ดกลางไม่ใช่หยกนะครับ เป็น สิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวผมส่องไฟให้ดู เห็นไหมครับ เนื้อทะลุด้วยนะครับ ไม่ใช่เนื้อส่องไม่ทะลุนะครับ ไม่แย่นะครับ เห็นไหมครับ ส่องทะลุเลยนะครับ เนื้อส่องทะลุ สวยๆงามๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้หยกใส่สักเส้นที่แท้ๆนะครับ เป็นของแท้นะครับ เส้นนี้เลยครับ เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ สวยงามนะครับ เห็นไหม สลองทะลุทุกเม็ดนะครับ มีลวดลายตามธรรมชาติด้วยนะครับ สวยๆงามๆเลย เห็นไหมครับ มันแบบธรรมชาตินะ ความสวยงามธรรมชาติ โอเคนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมสนใจให้ดูนะครับ เป็นเอ็นนะครับ ถ้าใครจะให้ผมร้อยไหมก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆเลย โอเคนะครับ